สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้บีไวต้าถั่งเช่าทิเบตแท้ 100%ผสมผสานรังนกเกรดพรีเมียม สนใจติดต่อได้ที่ 065-982-5371-5
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
สวัสดีค่ะ เมามันคันปาก จอย ศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรงนะคุณผู้ชม PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
พี่หนุ่มกรรชัยค่ะเตือนว่าไม่สมควรนะสำหรับภาพของพี่มะตูมแล้วก็แก๊งคนในวงการบันเทิงที่ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ต้องยอมน้อมรับที่ต้องถูกตำหนิ
เพราะว่ามันเป็นพรกเนาะ
เขาให้กักตัวเขาให้อยู่ที่บ้านไง
ก็ ไม่ใช่ค่ะเขาไม่ให้รวมกลุ่มกันค่ะ
ใช่ไหม ถูกต้อง
แต่ที่ออกมาด่ากันชอดๆแต่พวกนี้ต้องระวังนะคะ
ใช
แล้วก็อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมนะฮะผลตรวจโควิดนะฮะ
่
19 ออกแล้วใครติดใครไม่ติดเดี๋ยวรู้กันค่ะ
ส่วนคนนี้ค่ะพี่กะละแมให้กำลังใจดีเจมะตูมนะ แต่ว่าชาวเน็ตตามแซะอาหารเสริมก็ช่วยได้นี่
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ติดตามช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะสนับสนุนโดยนะคอดี้บีไวต้านะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ
<laughs> ค่ะ
คอดี้บีไวต้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่เคลมมั่วนะไม่เคลมเวอร์นะ
ใช่ค่ะ
บำรุงสุขภาพช่วยเสริมนอกจากอาหารนอกจากการออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอยเสริมสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม ใช่แล้ว
ครับต้องบอกว่าเขามีสารสกัดนะไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่านะฮะแล้วก็สารสกัดจากรังนกเกรดพรีเมียมด้วยเช่นเดียวกัน2ตัวนะคุณผู้ชมนะฮะบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายใครที่ป่วยไม่สบายทานยาคุณหมอด้วยแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์นะฮะนี่เลยคอดี้บีไวต้าเสริมเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม เป็นโปรโมชั่นที่คุณเลือกได้เลยตามใจชอบมี 2 โปรโมชั่นนะสำหรับโปรโมชั่นแรกค่ะ รับไปเลยคอดี้บีไวต้า3 กล่อง แถมกาแฟโกเวคอดี้ให้อีก 1 กล่องเซตนี้เพียงแค่ 990 บาท หรือถ้ารับเป็นแบบโปรที่ 2 นะคะ คุณจะได้ไปเลยคอดี้บีไวต้า5 กล่อง แถมกาแฟให้อีก 2 กล่องสำหรับเซตนี้นะคะ 1,650 บาทเท่านั้น สนใจโทรตอนนี้เลยค่ะ 0659825371-5 ย้ำนะคะ 0659825371-5 ค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะฮะ ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นดาราแล้วนะเป็นผู้ประกาศไปแล้วนะฮะเตือนไม่สมควรนะภาพของดีเจมะตูมนะฮะแล้วก็แก๊งของคนในวงการบันเทิงที่ไปล่องเรือที่ภูเก็ตไปกันเป็นกลุ่มเลย
ใช่ ค่ะ อืม
จริงๆแล้วมันก็มีพรกเนาะ
ใช่ค่ะ
ห้ามรวมกลุ่มกันนะฮะต้องน้อมรับนะฮะกับสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็สิ่งที่ถูกตำหนิฮะ
อืม เพราะว่าชาวเน็ตตอนนี้เขาวิจารณ์กันแบบให้แซดเลยแม่ เพราะว่านี่ไง มีภาพออกมาตอนที่ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วอยู่บนเรือคนเยอะมาก ไม่มีระยะห่างเลยนะ ชาวเน็ตเขาก็เลยเข้ามาบอกกันว่าเนี่ยเขาไม่ให้รวมกลุ่มกัน แล้วไปทำแบบนี้มันก็แน่นอนว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือว่าแพร่ระบาดโควิด-19 ล่าสุดพี่หนุ่มกรรชัยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ไปคุยกับพี่มะตูมมาแล้ว เขาก็ทราบว่าถึงมะตูมเนี่ยอาจจะมีการติดเชื้อวันที่ 9 มาก็ตาม แต่ว่าในวัน
ที่มะตูมจำได้เนี่ย แต่ก่อนหน้านี้มะตูมไม่ได้บอกไทม์ไลน์นะคะ
เขาลืมแม่
เขาไม่บอกไทม์ไลน์ว่าเขาไปไหนมานะคะเขาจำได้แค่ว่าวันที่9เฉยๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาระบุไว้วันที่9อะนะคะแต่พี่หนุ่มบอกว่าในวันที่1ถึง3ที่บอกว่าไปเที่ยวกันเนี่ยที่อยู่บนเรือเนี่ยคือมันเป็นช่วงอย่างที่แม่บอกพรกฉุกเฉินเขาแนะนำให้อยู่ที่บ้านไม่ให้ไปรวมกลุ่มกันนะคะพี่หนุ่มเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้ออกตัวแทนนะแต่มันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่สมควรนะคะแล้วก็เขามีการขอความร่วมมือกันมาว่าให้รักษาระยะห่างให้ใส่หน้ากากพอมันมีภาพนี้หลุดออกมาเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นการชี้นำสังคมที่ไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่ก็ต้องยอมรับว่าเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่ชี้นำสังคมเป็นคนที่เป็นอยู่ในวงการบันเทิงอะว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องน้อมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คำที่ถูกตำหนิมา
ถูกต้อง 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 ฮะ ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
พี่หนุ่มเขาโอเคนะเพราะว่าอ่ะโอเคแบบว่าภาพพี่หนุ่มเขาจะดูทะเล่นทะลึ่งตอนที่เขาเป็นดาราแต่พอเขาเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้ใหญ่นะฮะเขาจริงจังนะฮะเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ยเราก็ต้องบอกว่ามันผิดนะฮะ
เขาจริงจัง ใช่แม่
จะบอกว่าผิดกฎหมายไหมก็ไปคิดกันเอาเองเพราะว่าบ้านเรามีกฎพรกฉุกเฉินอยู่ห้ามรวมกลุ่มกันเพราะว่าเรามีในเรื่องของการเสี่ยงกับการติดเชื้อโควิด -19 คุณไปรวมกันขนาดนั้นแล้วเชื่อว่าพรกเขาออกแล้วด้วย
ใช่ค่ะ อืม มันไม่ใช่แค่2-3คนไงแม่อันนี้แบบเยอะอะ
มันเป็นกลุ่มใหญ่แล้วอยู่ในเรือ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไทม์ไลน์ก่อนหน้านั้นมะตูมไม่เคยพูดว่ามะตูมไปอยู่ที่ไหน
อ่า <laughs> เออแม่เตือนความจำเหรอคะ
นะคะ ค่ะ อะไรคะ
แม่เตือนความจำให้เหรอคะ
มีคนขอไว้ไม่ให้พูด
ค่ะอุ๊ปส์
นะฮะนะฮะก็นั่นแหละค่ะใครที่ปากดีๆที่ออกมาด่าสื่อนู่นนี่นั่นน่ะสำเนียกตัวเองไว้ด้วยนะคะ
<laughs> เออ โอ้โห
นะคะ
ค่ะ
ตรวจโควิด -19 นะพนักงานเมื่อวานนี้คุณผู้ชมนะมีการตรวจกันเลยนะทั้งตึกแกรมมี่ GMM แกรมมี่นั่งสารพนักงานนะคะต้องถูกลงเรียกลงมาหมดเลยนะคะแล้วก็มีการตรวจกันหมดเลยทุกคนนะพี่ว่าตรวจไม่ได้แล้วค่ะต้องล้างแล้วตึกนั้นอ้าวก็มะตูมเขาทำงานบนนั้นไงเขาบอกว่าพบกลุ่มเสี่ยงนะ10
เออ ทำไมแม่ อุ๊ย ใช่ใช่เขาทำงาน
คนใกล้ชิดกับมะตูมค่ะ
อาจจะต้องล้างจริงๆอย่างที่แม่ว่านะคะเพราะว่าพี่มะตูมเขาไปทำงานเนาะที่ตึกของ GMM Grammy ก็เมื่อวานนี้เนี่ยล่าสุดเลยนะคะทางด้านของศูนย์บริการสาธารณสุข 21 สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเขาก็ได้มีการนะคะนำรถพระราชทานตรวจหาเชื้อชีวนิรภัย 2 คันไปเลยเอามาให้บริการก็มีทั้งผู้บริหารพิธีกรข่าวแล้วก็มีพนักงานของ GMM Grammy นะคะมาต่อคิวการตรวจกันเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเบื้องต้นนะคะทีมสอบสวนโรคเขาได้มีการประเมินความเสี่ยงกลุ่มผู้ที่ใกล้ชิดกับดีเจมะตูมซึ่งมีการใกล้ชิดนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงมี 10 คนด้วยกันก็ได้มีการตรวจหาเชื้อไปนะคะเป็นการ swab test แต่ว่ามันต้องมีการตรวจ 2 รอบด้วยกันเดี๋ยวจะมีการให้มาตรวจอีกรอบนึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ก็ต้องรอฟังผลอีกรอบนึงค่ะ
มันต้องตรวจ2รอบนะคะที่ตรวจรอบแรกแล้วบอกว่าผลยังเป็นไม่ได้ติดไม่ติดอย่าเพิ่งดีใจนะฮะ
เชื้อมันยังไม่ฟัก
อย่าเพิ่งดีใจนะฮะคุณต้องตรวจรอบ2ค่ะอย่าเพิ่งดีใจนะดิฉันไม่กล้าดีใจนะคะเพราะถ้าเกิดเขาบอกตรวจ2รอบนี้ฉันบอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
รอลุ้นอีกรอบหนึ่งดีกว่านะฮะ
อ่าใช่ค่ะ
ดาราใกล้ชิดดีเจมะตูมนะฮะเขาบอกว่าโล่งผลโควิดรอบแรกนี่นะคะบอกเป็นลบกักตัวอยู่บ้าน14วัน
ค่ะ เดี๋ยวไปดูรอบ2กันด้วยดีกว่านะแม่เนาะเพราะว่ารอบแรกมันบอกอะไรมากไม่ได้นะคะ
รอบแรกเชื้อมันยังเพาะอยู่
แต่ว่าคนแรกที่ไปตรวจมาแล้วก็คือดีเจพุทธเพราะว่าดีเจพุทธเนี่ยได้มีการไปร่วมงานกับดีเจมะตูมมาวันที่8ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์ที่พี่มะตูมบอกไว้แต่เขาก็ต้องไปตรวจนะคะเพื่อความสบายใจ
พี่ว่าไทม์ไลน์ไม่ชัดเจนค่ะ
ไม่ชัดเจนนะ
ไม่ชัดเจนค่ะ
ค่ะ
ไทม์ไลน์ที่มะตูมบอกไม่ชัดค่ะ
แม่พยายามเตือนความจำตลอดเลยอะนะคะ
ใช่ค่ะไทม์ไลน์ที่มะตูมบอกไม่ชัดนะคะ
ดีเจพุทธ
จำได้ไหมว่าวันเกิดอ้ำพัชราภาคนที่ไม่ได้มางานวันเกิดมีอยู่คนหนึ่ง
ฮะ ใครคะ
มะตูม
เขาไม่ได้ไปเพราะอะไรอ่ะ
อ้ำบอกเลยว่าใครที่มาจาก ไม่ให้เข้า
มาจากไหนเนาะ
บ้านเธออะ
ทางภาคเหนือนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ
เขาไม่ให้เข้านะคะเขาประกาศเลยบอกว่าใครที่มาจากตรงเนี้ยทางเหนือเนี่ยเขาไม่ให้เข้าแล้วเหมือนเขารู้อะไรมาแล้วละอ้ำอ่ะ
ค่ะ เออ เขาก็น่านะเหมือนรู้อะไรมาแต่ว่าดีเจพุทธก็ไปตรวจกับคุณจุ๋ยนะภรรยามาก็ได้ผลเป็นลบแล้วก็มีอีกหลายคน
รอบแรกนะคะต้องตรวจอีกรอบนึงนะลูก
ต้องตรวจอีกรอบนะคะรวมถึงคุณเปิ้ลนาคอนก็เหมือนการตรวจแล้วไม่มีนะคะก็เป็นการตรวจรอบแรกเหมือนกันนอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนที่ได้มีการร่วมงานกับดีเจมะตูมแต่ว่าไปตรวจมาแล้วก็ยังไม่มีใครเนี่ยที่พบว่าติดเชื้อโควิดค่ะแม่
รอบแรกค่ะต้องรอรอบสองนะคะ
<laughs> มีพี่ณวัฒน์ด้วยนะ
พี่วัดเดี๋ยวไลน์ไปถาม
บอกว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าผลออกแล้วก็ไม่พบเชื้อ
ต้อง ส่งสองรอบค่ะ
ค่ะชัวร์กว่า
สองรอบเพราะว่าเดี๋ยวอัปเดตอีกอันหนึ่งเพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่แรกก็เหมือนจะดีขึ้นแต่ตอนหลังเขาบอกว่าพบเชื้อเยอะมากเลยอ่ะ
ตอนนี้คือปอดต้องระวังในเรื่องของปอดว่าจะทำงานได้เต็มที่ไหม
เขามันกินปอดไปกินปอดหมดเลยนะโควิด -19 เนี่ยคุณผู้ชมมันไม่ใช่เล่นๆนะฮะหลายคนเขาก็กลัวระวังกันคนไทยเนี่ยการ์ดไม่เคยตกหรอกค่ะคนที่ตกก็คือคนในรูปนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะไม่มีใครใส่แมสนะคะพูดได้นะคะ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนเรื่องนิดนึงนะฮะบุ๋มเมื่อวานนี้นะโมเดลลิ่งที่หาดใหญ่ได้ประกันตัวเรียบร้อยแล้วนะศาลให้ประกันตัวนะฮะคุณบุ๋มบอกยิ้มอ่อนๆเลยนะฮะแล้วก็มีเขาบอกมีพิธีกรสาวนอนหนูคนหนึ่งนะฮะมีเอี่ยวกับโมเดลลิ่งเร็วอันนี้ด้วยนะอ่ะจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่และจะเป็นใครช่วงหน้ามีเฉลยเดี๋ยวเราพักช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยคุณผู้ชมนะคอดี้บีไวต้าผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพนะคุณผู้ชมนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ของพี่จตุรงค์นะคุณผู้ชมนะทานอาหารปกติออกกำลังกายและก็เสริมด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพนะฮะใครที่ป่วยออดแอดแอดหรือป่วยด้วยโรคสารพัดโรคเนี่ยก็ทานยาคุณหมอด้วย
ตายละ อืม อืม ตายละ
แล้วก็บำรุงเพิ่มไปด้วยคอดี้บีไวต้านะมีสารสกัดจากถั่งเช่าจากทิเบตแท้นะฮะแล้วก็ผสมรังนกเกรดพรีเมียมด้วยนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่า มี2โปรโมชั่นให้คุณเลือกกันเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นแรกค่ะรับไปเลย Cordy B Vita 3 กล่องนะคะแถมให้เลยกับกาแฟนะคะอีก1กล่องทันทีเซตนี้เพียงแค่990 บาทหรือรับเป็นแบบโปรที่2คุณจะได้ไปเลยกับ Cordy B Vita 5 กล่องแล้วเขาก็จะแถมให้อีกนะคะกับกาแฟอีก2กล่องไปเลยเซตนี้เพียงแค่ 1,650 บาทโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะคะ 0659825371-5 0659825371-5 ค่ะ
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ